พบกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ที่ถูกสร้างและดัดแปลงมาจากเทพนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า The Little Mermaid ซึ่งนวนิยายเรื่องนี้นะครับถูกเขียนโดยฮันคริสเตียนแอนเดอร์สันนักเขียนชาวเดนมาร์กและถูกทางดิสนีย์นำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์การ์ตูนจนโด่งดังไปทั่วทั้งโลก แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องราวของเงือกสาวแสนสวยของเรานั้น ไม่ได้เป็นไปอย่างการ์ตูนที่เรารู้จักกัน แต่มันคือโศกนาฏกรรมของความรัก การให้และการเสียสละได้แม้ทุกสิ่ง สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า The Lure เป็นเรื่องราวของเงือกสาวสองพี่น้องที่มีชื่อว่าซิลเวอร์และโกลเด้น โดยที่พวกเธอขึ้นจากน้ำมาเพื่อแอบมองกลุ่มวงดนตรีที่ได้พักผ่อนและเล่นดนตรีกันอยู่บนชายหาด พวกเธอทั้งสองคนมีความสวยและมีเสน่ห์เย้ายวนอย่างน่าประหลาด อีกครั้งยังสามารถร้องเพลงได้ไพเราะจนมนุษย์ผู้ชายต่างต้องมนต์สะกดและหลงใหลตัวพวกเธอ ก่อนที่หนึ่งในนักดนตรีจะยื่นมือไปคว้าพวกเธอขึ้นมาจากน้ำเงือกสาวทั้งสองได้ถูกพาตัวไปยังไนท์คลับแห่งหนึ่ง จนกระทั่งได้พบกับเจ้าของไนท์คลับแห่งนี้ ซึ่งเขาได้เข้ามาแนะนำตัว รวมไปถึงสอบถามพวกเธอว่าเป็นไปเป็นมายังไงทำไมเงือกสองตัวถึงได้ขึ้นมาบนบกได้ จนกระทั่งโวคาลิสกานักร้องนำในวงดนตรีได้เดินเข้ามาและบอกกับเจ้าของไนท์คลับว่าทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของเธอ แต่เจ้าของไนท์คลับกลับบอกให้โวคาลิสกาออกไปซะ เพราะใกล้จะถึงคิวการแสดงของเธอแล้ว เจ้าของไนท์คลับต้องการที่จะพูดคุยกับพวกเงือกเป็นการส่วนตัว เขาอยากพิสูจน์ดูกับตาว่าทั้งซิลเวอร์และโกลเด้นนั้นเป็นเงือกจริง ๆ หรือเปล่า เจ้าของไนท์คลับได้สั่งให้ทั้งสองแก้ผ้าของตัวเองออกซะ เพื่อที่จะดูสัดส่วนร่างกายของพวกเธอ ก่อนที่เขาจะสั่งให้ลูกน้องใช้น้ำรดไปยังเรือนร่างของซิลเวอร์และโกลเด้นจนทำให้หางและครีบของพวกเธอปรากฏโผล่ออกมา สร้างความตกตะลึงให้กับเจ้าของไนท์คลับเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะชักชวนให้ซิลเวอร์และโกลเด้นเข้าร่วมการแสดงภายในไนท์คลับแห่งนี้ด้วย เพราะพวกเธอทั้งคู่นั้นมีซึ่งความสาว ความสวยและความเซ็กซี่ เขาได้สั่งให้โวคาลิสกาพาเงือกสาวทั้งสองคนไปหาซื้อเสื้อผ้า เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแสดงในค่ำคืนนี้ โดยที่ซิลเวอร์และโกลเด้นนั้นทำการแสดงเป็นนักเต้นและนักร้องสำรอง และเมื่อการแสดงจบลง พวกเธอก็ได้รับเสียงปรบมือเป็นอย่างมาก ก่อนที่ตัวของโกลเด้นนั้นจะได้ชักชวนแขกผู้ชายคนหนึ่งให้ออกไปข้างนอก เพื่อมีอะไรกันกับเธอ ก่อนที่เธอจะกัดเขาเข้าที่คอ และควักหัวใจของผู้ชายคนนั้นออกมา ตามสัญชาตญาณแล้วเงือกมีความจำเป็นต้องกิน และอาหารที่พวกเธอโปรดปรานมากที่สุดก็คือมนุษย์ ภายหลังจากที่ฆ่าและกินชายคนนั้นเรียบร้อยแล้ว โกลเด้นก็ได้กระโดดลงน้ำแล้วว่ายหนีไป ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ซิลเวอร์ได้พยายามตามหาตัวน้องสาวที่หายตัวไป เธอได้ตัดสินใจเดินมาที่ห้องน้ำเพราะคิดว่าน้องสาวของเธอแอบอยู่ภายในนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าภาพที่เธอเห็นก็คือโวคาลิสกาที่กำลังมีอะไรกันกับหนุ่มหล่อมือเบส ซิลเวอร์ที่เห็นภาพแบบนั้นกับตาของตัวเองเป็นครั้งแรกจึงรู้สึกตกใจและพยายามที่จะเดินหนี เธอได้เดินตามหาตัวน้องสาวมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับมือเบสอีกครั้ง ซิลเวอร์ได้เดินตรงไปที่อ่างอาบน้ำแล้วลงไปนอนแช่ภายในนั้น ก่อนที่จะชักชวนหนุ่มมือเบสให้มีอะไรกันกับเธอ แต่ผู้ชายคนนี้กลับปฏิเสธซินเวอร์เพราะเขาคิดว่าซินเวอร์นั้นเป็นเงือกไม่ใช่มนุษย์ คนกับเงือกไม่มีทางที่จะมีอะไรกันได้ ถึงแม้ลึกๆภายในจิตใจแล้ว เขาก็จะแอบชอบซินเวอร์อยู่เหมือนกัน และเมื่อซินเวอร์ได้ยินคำพูดแบบนั้นจากปากของเขา เธอจึงเกิดความรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความรักที่เธอมีต่อชายคนนี้ เธอจึงยอมรับฟังเขาและไม่ลงมือฆ่าหนุ่มมือเบสมิหนำซ้ำเธอยังยอมดึงเกล็ดของตัวเองออกมา เพื่อให้เขาเอาไว้ใช้เล่นดีดเบส ถึงแม้จะรู้ว่ามันเจ็บปวดมากมายขนาดไหน แต่เธอก็ยอมเพื่อมอบมันให้เป็นของแทนใจ เมื่อซินเวอร์เดินออกมาจากห้องน้ำ เธอก็ได้พบเจอกับโกลเด้นน้องสาวของเธอ ที่เพิ่งจะเดินกลับเข้ามาภายในบ้านพอดี ซินเวอร์ได้สงสัยว่าที่ข้างริมฝีปากของโกลเด้นนั้นทำไมถึงมีคราบเลือดติดอยู่ แต่โกลเด้นกลับไม่ยอมบอกความจริง และโกหกพี่สาวของตัวเองว่ามันเป็นคราบเลือดของวัว เพียงระยะเวลาแค่ไม่นาน พวกเธอทั้งสองคนก็ได้กลายเป็นดาวเด่นประจำไนท์คลับแห่งนี้ ทั้งเสียงที่ไพเราะและลีลาหน้าตาที่เย้ายวนทำให้แขกของคลับพากันชื่นชอบในตัวพวกเธอ จนตั้งฉายาว่าเดอะลัว ภายหลังจากที่การแสดงเสร็จสิ้นลงแล้ว ด้วยความรู้สึกดีใจและความรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ ทั้งซินเวอร์และโกลเด้นได้พากันไปฉลองที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นเองทำให้โกลเด้นได้พบกับผู้ชายประหลาด ที่มีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว บนศีรษะของเขาเต็มไปด้วยรอยเย็บที่แทบจะดูไม่ได้เลยทีเดียว ซินเวอร์ที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามดึงน้องสาวของตัวเองให้ออกมาให้ไกลจากเขา แต่โกลเด้นกลับไม่ยอมฟังและมุ่งหน้าตรงเข้าไปคุยกับเขา โดยที่ชายคนนี้นั้นมีชื่อว่าไททัน เป็นสัตว์ใต้ท้องทะเลเฉกเช่นเดียวกันกับพวกเธอ แถมตัวของเขานั้นยังเป็นนักร้องนำในวงเมทัลอีกด้วย เขาได้ชื่นชมโกลเด้นที่มีเสียงร้องอันไพเราะ และมีใบหน้าที่งดงามมาก หวังว่าสักวันโกลเด้นจะได้มีโอกาสร่วมงานกับเขา ก่อนที่ทั้งสองคนจะจากกัน ไททันได้เตือนโกลเด้นเกี่ยวกับเรื่องของความรัก พวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่มาจากท้องทะเล หากมีใครตกหลุมรักมนุษย์ แล้วถูกปฏิเสธรักหรือทำร้ายจิตใจ มันจะทำให้พวกเราเจ็บปวดและกลายเป็นฟองทะเลก่อนฟ้าสางทันที สิ่งที่ไททันพูดออกมานั้น มันทำให้โกลเด้นคิดถึงพี่สาวของเธอ ถ้าเกิดซินเวอร์ตกหลุมรักหนุ่มมือเบสขึ้นมาจริง ๆ แล้วเขาคนนั้นดันไม่จริงใจ หลอกลวงซินเวอร์ หรือแต่งงานกับหญิงสาวคนอื่น ซินเวอร์ก็อาจจะกลายเป็นฟองทะเลอย่างที่ไททันพูด แต่ด้วยวันเวลาที่ผ่านไป คนกับเงือกได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นทุกวัน และด้วยความผูกพันจึงทำให้ซินเวอร์นั้นตกหลุมรักกับหนุ่มมือเบสขึ้นมาจริง ๆทำให้โกลเด้นที่เป็นน้องไม่ค่อยรู้สึกยินดีกับความรักของพี่สาวของตัวเอง มนุษย์กับนางเงือกจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ยังไง ในเมื่อคนหนึ่งมีขาอีกคนมีครีบ และที่โกลเด้นนั้นจะต้องเป็นห่วงเป็นใยพี่สาวของตัวเองอยู่เสมอ ก็เพราะเธอรู้ดีว่าซินเวอร์อ่อนต่อโลก อ่อนไหวง่าย เพราะงั้นเธอจึงไม่แปลกใจเลย ที่เธอจะหลงรักมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย ในค่ำคืนหนึ่ง ในขณะที่พวกเธอทั้งสองคนนั้นกำลังนั่งดูทีวีอยู่กับกลุ่มของเพื่อนๆ ได้มีประกาศข่าวว่าพบศพของชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถ โดยร่างกายของเขานั้นมีร่องรอยการถูกสัตว์กัดกิน และถูกควักหัวใจออกไป มันทำให้ซินเวอร์รู้ได้ทันทีเลยว่านี่จะต้องเป็นฝีมือของโกลเด้นแน่นอน โกลเด้นจึงตัดสินใจที่จะเดินหนีเข้าไปในห้อง ก่อนที่ซินเวอร์จะเดินตามไปที่หลัง ทั้งสองคนที่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนมือกลองของวงดนตรีได้เดินเข้ามาภายในห้อง แล้วต่อยเข้าไปที่หน้าของเธอทั้งสองคนจนสลบไป พวกเขาได้นำร่างของพวกเธอมาโยนทิ้งลงทะเล เพราะไม่อยากมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม และคนกับเงือกก็ไม่ควรอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรก ในวันต่อมาพวกเขาทั้งวงได้มาทำงานกันที่ไนท์คลับจนกระทั่งถึงตอนเลิกงาน ทั้งโกลเด้นและซินเวอร์ได้เดินกลับมาหาพวกเขา ซินเวอร์ได้เดินตรงเข้าไปหามีแตสและกอดเขาด้วยความรักและการให้อภัย เธอไม่รู้สึกโกรธหรือเกลียดในสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ได้ทำลงไปกับเธอ ส่วนโกลเด้นก็ได้เดินตรงมาที่มือกลองคนนั้น แล้วกัดไปที่นิ้วมือของเขาจนเลือดสาดกระจาย ก่อนที่เธอจะบอกกับเขาว่าเราหายกัน ภายหลังจากเหตุการณ์นั้นโกลเด้นได้ไปร่วมร้องเพลงกับไททันนักร้องนำวงเมทัลและเธอก็ดูมีความสุขเอามากๆ ส่วนทางด้านเงือกสาวอย่างซินเวอร์ได้ตัดสินใจที่จะตัดหางของเธอออก เพราะเธอต้องการที่จะเป็นมนุษย์ แล้วไปใช้ชีวิตคู่อยู่กับมีแตส โดยที่ซินเวอร์นั้นไม่ได้ฟังคำเตือนของน้องสาวของเธอเลยว่า ถ้าเธอตัดหางออกไป เธอจะต้องกลายเป็นใบ้และไม่สามารถร้องเพลงได้อีกเลย ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง ต้องพังทลายลงไปในพริบตา ซินเวอร์ในตอนนี้นั้นลืมไปหมดแล้วว่า สาเหตุที่ทั้งคู่ขึ้นมาจากท้องทะเล ก็เพียงเพราะว่าอยากจะเป็นนักร้องชื่อดัง แต่เธอในตอนนี้กลับถูกสิ่งที่เรียกว่าความรักเข้ามาบดบังในการตัดสินใจ ถึงแม้เธอจะไม่สามารถกลับลงทะเลได้อีก เป็นใบ้และไม่สามารถร้องเพลงได้อีกต่อไป แต่เธอก็เลือกแล้ว เลือกที่จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้ชายคนนี้ ซินเวอร์ได้เข้ารับการผ่าตัดที่จะตัดหางของเธอออกไป แล้วนำส่วนล่างของมนุษย์มาแทนที่ หลังจากที่เธอพักฟื้นจากการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้ย้อนกลับมาหามีแต๊ดแฟนหนุ่มของเธอ มีแต๊ดที่เห็นขาของซินเวอร์ก็รู้ได้ทันทีเลยว่าซินเวอร์ได้ทำเพื่อเขาโดยการยอมตัดหางของตัวเองออก เขาจึงพยายามที่จะมีอะไรกันกับเธอ แต่มันก็ไม่สำเร็จ เพราะซินเวอร์นั้นเกิดรู้สึกเจ็บแผลในการผ่าตัดขึ้นมา จนทำให้มีแต๊ดได้ตัดสินใจไปมีอะไรกับคนอื่นแทน แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะหลงรักผู้หญิงคนนั้นไปแล้วซะด้วย มีแต๊ดเริ่มตีตัวออกห่างจากซินเวอร์ แล้วหันไปคบหากับผู้หญิงอีกคน เขานั้นเริ่มปันใจกับคนอื่นแล้ว จนท้ายที่สุดวันแห่งความรักและความเจ็บปวดก็มาถึง ที่งานแต่งของมีแตสกับสาวที่เขาได้พบรักกัน จากเหตุการณ์ในวันนั้น คนทั้งคู่ที่สานสัมพันธ์จนกระทั่งมาถึงการแต่งงาน โดยมีโวคาลิสกาหนุ่มมือกลองและเงือกสาวสองคนมาร่วมงานนี้ด้วย ในเช้ามืดวันนั้นโกลเด้นได้พยายามบอกซินเวอร์ว่า ให้จัดการฆ่าและกินหัวใจมีแตสซะ ไม่อย่างนั้นเธอจะต้องกลายเป็นฟองทะเล ตามคำพูดที่ไททันเคยได้พูดเอาไว้ ซึ่งจากคำพูดของน้องสาวจึงทำให้ซินเวอร์คิดว่าเธอต้องเลือกระหว่างความรักและความอยู่รอดของตัวเอง ถ้าหากเธอเลือกความรักแล้วก็ เธอก็จะต้องกลายเป็นฟองคลื่น แต่หากเลือกความอยู่รอดของตัวเอง เธอต้องฆ่าและกินหัวใจของมีแตสเพื่อลบล้างคำสาปของเงือก ซึ่งซินเวอร์ได้ตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้าย โดยการใช้หัวใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง และไม่ยอมฆ่ามีแตสชายคนที่เธอรัก เธอได้ตัดสินใจเข้าไปขอเต้นรำกับมีแตสเป็นครั้งสุดท้าย จนฟ้าใกล้จะสว่าง พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้น ร่างกายของซินเวอร์ก็ค่อยๆละลาย แล้วกลายเป็นฟองทะเลต่อหน้าต่อตาของน้องสาว แม้ในขณะที่ตอนตัวเองกำลังจะตาย เธอก็ยังคงยืนกอดมีแตสเอาไว้ และไม่ยอมปล่อยมือ โกลเด้นที่เห็นพี่สาวของตัวเองต้องละลายหายไปต่อหน้าต่อตา จึงรู้สึกเสียใจและโกรธแค้นไปอย่างมาก จึงได้พุ่งกระโดดเข้าไปกัดคอของมีแตสแล้วก็ชากมันออกมาจนเลือดพุ่งกระฉูด มีแตสต้องเสียเลือดจนตาย ส่วนโกลเด้นนั้นก็กระโดดหนีลงไปในมหาสมุทร ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Lure นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังนางเงือก เพียงเรื่องเดียวที่สร้างออกมาได้ใกล้เคียงกับเทพนิยาย ที่เขียนโดยฮันส์คริสเตียนแอนเดอร์สัน เรื่องราวของเจ้าหญิงเงือกน้อยองค์หนึ่งที่ชอบว่ายน้ำลงไปยังก้นสมุทรเพื่อชื่นชมกับรูปปั้นของชายหนุ่ม ผู้มีใบหน้าที่งดงาม เธอตกหลุมรักเขาและจินตนาการไปถึงชายในฝันของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอมีอายุครบพอดีที่จะโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำได้แล้ว เธอก็ได้บังเอิญพบกับเจ้าชายที่มีรูปงามหน้าตาคล้ายกับรูปปั้น ซึ่งเขากำลังเดินทางอยู่บนเรือ แต่ทว่าก็เกิดพายุลูกใหญ่ซัดถล่มและจมเรือทั้งลำ เจ้าชายองค์นั้นได้ตกลงไปในน้ำและจมหายไป เจ้าหญิงเงือกน้อยจึงรีบดำดิ่งลงไปช่วยเจ้าชายทันที จนในที่สุด เธอก็พาเขากลับขึ้นฝั่งได้สำเร็จ การชุมพิษแรกของเธอเปรียบเสมือนการผายปอดทำให้เจ้าชายได้สติกลับคืนมา แต่ด้วยความที่เจ้าหญิงเงือกน้อย กลัวว่าเจ้าชายนั้นจะเห็นรูปร่างที่แท้จริงของเธอ เธอจึงรีบกระโจนลงน้ำแล้วว่ายหายไป ความรักที่เจ้าหญิงเงือกน้อยได้พบกับชายที่เธอใฝ่ฝัน จึงทำให้เธอไม่สามารถตัดใจจากเจ้าชายได้ เธอจึงได้ขอความช่วยเหลือไปยังแม่มดแห่งท้องทะเล และสิ่งที่เธอต้องการก็คือ ขา ขาที่จะสามารถทำให้เธอเดินเหินได้เหมือนมนุษย์ เพื่อที่จะได้เดินขึ้นไปบนฝั่ง และได้อยู่กินกับเจ้าชายที่เธอรัก แม่มดแห่งท้องทะเลก็ได้ตอบตกลง แต่มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ขาที่ต้องแลกด้วยเสียงอันไพเราะของเธอ และยังมีข้อแม้อีกว่า ถ้าเธอไม่สามารถทำให้เจ้าชายรักเธอได้ เธอก็จะต้องกลายเป็นฟองอากาศ หายไปในทะเลชั่วนิรันดร์ เจ้าหญิงเงือกน้อยก็ตอบตกลง และได้ดื่มยาที่แม่มดแห่งท้องทะเลได้ปรุงขึ้นมาพิเศษ ครีบที่แสนยาวและสวยงามของเธอนั้น ก็ได้กลายเป็นขา เธอนั้นสลบไปเพราะฤทธิ์ยา และตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของเจ้าชาย เขาช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ และรับเธอมาเลี้ยงดูอย่างดี ซึ่งก็เป็นดั่งความฝันที่เจ้าหญิงเงือกน้อยคิดเอาไว้ ถึงแม้การพูดไม่ได้ของเธอนั้น จะต้องทำให้เธอทุกข์ทรมานก็ตาม และทุกย่างก้าวที่เธอเดินไปนั้น มันจะเจ็บปวด เหมือนเดินไปบนพื้นหนามและเศษแก้ว แต่เจ้าหญิงเงือกน้อยก็ยอมอดทนเพื่อคนที่เธอรัก จนกระทั่งวันนั้นก็มาถึง วันที่เจ้าชายประกาศว่าจะแต่งงานกับหญิงสาวต่างเมือง ซึ่งเขานั้นเข้าใจผิด คิดว่าเธอเป็นคนที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ในเหตุการณ์เรือล่ม เจ้าหญิงเงือกน้อยที่รู้ความจริงทุกอย่างเป็นอย่างดี แต่เธอก็ไม่สามารถพูดออกมาได้ ตอนนี้เธอรู้ดีแล้วว่า เวลาของเธอเหลืออีกไม่มากแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าหญิงเงือกน้อย จึงเลือกที่จะอยู่กับเจ้าชายให้ได้นานที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ในคืนวันสุดท้ายของงานแต่งงานของเจ้าชาย พี่สาวของเจ้าหญิงเงือกน้อยที่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว เธอจึงได้ยอมสละเส้นผมที่สวยงามของเธอทั้งหมด เพื่อนำมันไปแลกกับมีดวิเศษมาให้กับน้องสาวของเธอ พร้อมบอกกับเจ้าหญิงเงือกน้อยว่า ถ้าเอามีดเล่มนี้กรีดหัวใจเจ้าชายคำสาปทั้งหมดจะถูกถอน และเธอก็จะได้กลับมาเป็นเจ้าหญิงเงือกน้อยอีกครั้ง เจ้าหญิงเงือกน้อยได้รับมีดเล่มนั้นมาจากพี่สาว แล้วเดินถือมีดเล่มนั้นเข้าไปยังห้องนอนของเจ้าชาย เฝ้ามองดูเจ้าชายของเธอ ที่นอนหลับไหลอยู่อย่างมีความสุขกับคนที่เขารัก เธอได้บรรจงจูบเขาเบาๆ เพื่อเป็นการบอกลา เพราะตัวเธอเองนั้นไม่สามารถฆ่าเจ้าชายลงได้ ก่อนที่เจ้าหญิงเงือกน้อย จะตัดสินใจกระโดดลงทะเลอันมืดมิด แล้วสลายกลายเป็นฟองอากาศไปในที่สุด เป็นอันปิดตำนานเรื่องราวความรักสุดขมขื่น ความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสที่ต้องรักเขาข้างเดียว โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยรับรู้ถึงมันเลยสักนิด และภาพยนตร์เรื่อง The Lure นั้นก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราว และตีความเทพนิยาย The Little Mermaid ออกมาใกล้เคียงกับต้นฉบับอย่างถึงที่สุด
สวัสดีค่ะ มาสปอยหนังกับ Big Cat กันนะคะ วันนี้มีหนังชื่อเรื่องว่า Lady in the Water ออกฉายในปี สองพันหก มาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นฝีมือของผู้กำกับหนุ่มชาวอินเดียที่เคยสร้างชื่อมาแล้วกับเรื่อง The Sixth Sense นะคะ แต่กระแสของ Lady in the Water กลับไม่แรงเท่า ตัวหนังพูดถึงความเชื่อและคุณค่าในนิทานก่อนนอนของชาวเอเชีย ที่พ่อแม่มักจะเล่าขานสืบต่อกันมา ทำให้เด็กๆได้เปิดโลกแห่งจินตนาการ และเติบโตทางจิตวิญญาณ Lady in the Water เป็นเรื่องราวของนาฟที่มีความคล้ายคลึงกับนางไม้หรือเทพธิดา ซึ่งอาศัยอยู่ภายในถ้ำใต้น้ำที่เรียกกันว่า Blue World ตามตำนานในสมัยโบราณ นาฟมีญาณหยั่งรู้และคอยสร้างแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์ แต่พอนานเข้ามนุษย์ก็หมกมุ่นอยู่กับกิเลสตัณหา และเลิกให้ความสำคัญกับนาฟ พวกเขาจึงจากไป แต่บัดนี้นาฟได้หวนกลับมาช่วยจุดประกายทางความคิดให้กับมนุษย์อีกครั้ง โดยมีศัตรูตัวฉกาจตามติดมาด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ หนังเปิดขึ้นมาด้วยการเล่าเรื่องของคลิฟแลนด์ฮีป ชายหนุ่มที่โดดเดี่ยวและพูดติดอ่าง ซึ่งเป็นผู้ดูแล The Cove อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในฟิลาเดลเฟีย คลิฟแลนด์ใช้เวลาในแต่ละวันหมดไปกับการซ่อมแซมเครื่องใช้และอุปกรณ์ที่ชำรุดภายในห้องพักของผู้เช่า รวมทั้งดูแลพื้นที่ทุกส่วนของอพาร์ตเมนต์ และให้ความช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มอกเต็มใจ หลังจากที่เขาจัดการเรื่องตัวแมลงให้กับครอบครัวชาวสเปนที่มีลูกสาวห้าคนเรียบร้อยแล้ว ก็ลงไปต้อนรับแฮร์รี่ฟาเบอร์ นักวิจารณ์ภาพยนตร์ซึ่งเป็นผู้เช่ารายใหม่ ขณะนั้นยางซุน นักศึกษาสาวชาวเกาหลีที่อาศัยอยู่กับแม่ก็เดินเข้ามาทักทาย และบอกว่าคนดูแลสระว่ายน้ำของอพาร์ตเมนต์กำลังตามหาเขา เมื่อคลิฟแลนด์เดินไปที่สระว่ายน้ำ คนดูแลก็แจ้งว่าน้ำในสระมีเมือก คลิฟแลนด์จึงสงสัยว่าอาจจะมีคนมาแอบเล่นน้ำในตอนกลางคืน ขณะที่ฟาเบอร์ยืนรอคลิฟแลนด์ เรจจี้ชายหนุ่มผู้คลั่งการออกกำลังกายก็มาทักทาย และอวดกล้ามแขนข้างหนึ่งที่ใหญ่โตมากกว่าอีกข้าง เพราะการทดลองออกกำลังข้างเดียวของเขา ก่อนที่คลิฟแลนด์จะพาฟาเบอร์ไปห้องพัก ระหว่างทางคลิฟแลนด์แวะทักทายมิสเตอร์ลีดส์ชายผู้เงียบขรึม ซึ่งอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มาหลายปีแล้ว เขามักจะนั่งดูทีวีและเปิดประตูห้องทิ้งไว้เสมอ ถัดมาเป็นห้องของคุณนายเบล หญิงชราใจดีและรักสัตว์ ส่วนข้างห้องของฟาเบอร์ มีก๊วนชายหนุ่มสี่ห้าคนที่ชอบสูบบุหรี่และพูดคุยกันเสียงดังอาศัยอยู่ คลิฟแลนด์ส่งฟาเบอร์ที่หน้าห้อง พร้อมแจ้งกฎห้ามสูบบุหรี่ภายในห้อง และห้ามว่ายน้ำในสระหลังหนึ่งทุ่มคืนนั้นหลังเลิกงาน คลิฟแลนด์กลับเข้าบ้านพักที่อยู่ข้างสระว่ายน้ำ เขาเปิดฟังข้อความที่ผู้เช่าโทรมาแจ้งปัญหาจิปาถะ และเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน พร้อมกับสมุดบันทึกในมือ เมื่อตื่นขึ้นกลางดึกและเห็นเงาผลุบโผล่อยู่ในสระว่ายน้ำ เขาจึงรีบออกไปดู แล้วจู่ๆก็มีร่างโผล่ขึ้นจากสระน้ำ มาคว้าสร้อยที่เขาเพิ่งเก็บไปวางไว้บนเก้าอี้ และผลุบหายลงไปในน้ำ คลิฟแลนด์ตกใจและตามลงไปดูในสระด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ไม่พบอะไร ชายหนุ่มขึ้นจากสระน้ำและลื่นล้มหัวกระแทกพื้นจนกลิ้งตกลงไปในสระอีกครั้ง คราวนี้เขาจมหายลงไปในน้ำอย่างเงียบเชียบ ภาพตัดมาในบ้านพัก คลิฟแลนด์รู้สึกตัวและพบว่ากำลังนอนอยู่บนเตียง มีหญิงสาวแปลกหน้าสวมเสื้อเชิ้ตของเขานั่งอยู่ที่โซฟา เธอว่ามาจากบลูเวิลด์และเป็นคนช่วยเขาเอาไว้ เธอถามเขาว่ารู้สึกเหมือนเข็มนับพันกำลังทิ่มแทงอยู่ข้างในไหม คลิฟแลนด์ได้แต่งง เธอจึงสรุปว่าไม่ใช่เขา ชายหนุ่มว่าเธอไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เพราะเขาไม่รู้จักเธอ สตอรี่รีบบอกชื่อ และคลิฟแลนด์ก็นึกได้ว่าอาการพูดติดอ่างของเขาได้หายไป สตอรี่ขออยู่ที่นี่กับเขา เพราะเธอกลัวบางอย่างจับใจ แต่ก็ไม่ยอมบอกเหตุผล พริบตาต่อมา สตอรี่ก็หลับไป เมื่อคลิฟแลนด์รู้สึกตัวตื่นตอนเช้ามืด ก็พบว่าสตอรี่นอนซุกอยู่ที่อก เขาจึงพยายามปลุกเธอ แต่หญิงสาวยังคงหลับไหล และเอ่ยถึงนาฟ เขาฟังอย่างไม่เข้าใจ และอุ้มเธอออกไปที่ริมสระน้ำ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงขู่คำราม และเงาร่างคล้ายสุนัขขนาดใหญ่ยักษ์ในพุ่มไม้ขยับเข้ามาใกล้ สตอรี่กรีดร้องด้วยความตกใจกลัว จนเขาต้องอุ้มเธอวิ่งกลับเข้าบ้านสายวันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจดูพุ่มไม้และบริเวณรอบสระว่ายน้ำ แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ ที่บ้านพักของคลิฟแลนด์ สตอรี่ยังคงหวาดผวา แต่เมื่อได้สัมผัสกับสายน้ำ เธอก็รู้สึกผ่อนคลาย ขณะที่คลิฟแลนด์ถามยังซุนเรื่องนาฟ เธอว่ามันเป็นนิทานก่อนนอนของชาวเอเชีย เขาจึงไปพบแม่ของยังซูน เพื่อขอให้เธอช่วยเล่าให้ฟัง คุณนายชอยว่านาฟคือเทพแห่งสายน้ำ เธอจะปรากฏตัวให้ผู้ที่ถูกเลือกได้เห็น ซึ่งคนนั้นก็คือผู้ส่งสาร การได้เจอนาฟจะปลุกบางสิ่งในตัวเขา และเมื่อจบภารกิจพญาอินทรีจะมารับตัวเธอกลับไป คลิฟแลนด์กลับไปที่บ้านพักและพยายามถามเหตุผลที่สตอรี่มาที่นี่และได้รู้ว่าเธอมาตามหานักเขียนคนหนึ่งที่เขียนเรื่องราวสำคัญและจะกลับไปหลังจากที่ได้พบเขาคลิฟแลนด์รับปากว่าจะช่วยเธอจากนั้นเขาก็เริ่มสืบเสาะหาตัวนักเขียนผู้นั้นคลิฟแลนด์ไปถามฟาเบอร์เรื่องงานเขียนแต่ฟาเบอร์ว่าเขายังไม่ได้ลงมือและว่าคุณนายเบลก็เป็นนักเขียนเช่นกันคลิฟแลนด์จึงไปคุยกับเธอคุณนายเบลตื่นเต้นและแปลกใจที่มีผีเสื้อบินมาเกาะไหล่ก่อนจะบอกว่าเธอเลิกเขียนไปนานมากแล้วต่อจากนั้นคลิฟแลนด์ก็ไปซ่อมหน้าต่างที่ห้องของดิวรี่ที่ชอบไขปริศนาอักษรไขว้และโจอี้ลูกชายที่ชอบอ่านเรื่องราวข้างกล่องซีเรียลและเข้าไปซ่อมช่องทิ้งขยะในห้องพักของก๊วนชายหนุ่มที่มักจะถกเถียงกันในเรื่องแปลกๆตลอดทั้งวันคลิฟแลนด์พยายามหาตัวนักเขียนและเมื่อเดินผ่านห้องของยังซูนเธอก็ตะโกนบอกว่าแม่ได้เล่าถึงสครันสัตว์ร้ายในนิทานที่จ้องจะฆ่านาฟที่ขึ้นมาจากน้ำพวกมันสามารถทำตัวกลมกลืนไปกับพื้นหญ้าและพุ่มไม้จนไม่มีใครสังเกตเห็นที่บ้านพักของคลิฟแลนด์สตอรี่เดินเก็บสิ่งของกระจุกกระจิกภายในบ้านไว้จนเต็มอ้อมแขนก่อนจะไปพบสมุดบันทึกของคลิฟแลนด์ขณะเดียวกันคลิฟแลนด์ก็เจอแอนนาและวิกสองพี่น้องชาวอินเดียในห้องซักผ้าใต้ตึกวิกแจ้งเรื่องไฟที่โต๊ะทำงานของเขาเสียเมื่อคลิฟแลนด์ถามถึงเรื่องงานเขียนแอนนาจึงฟ้องว่าวิกพยายามจะหลีกเลี่ยงการเขียนหนังสือคลิฟแลนด์จึงรีบเข้าไปซ่อมไฟให้วิกที่ห้องแล้วเขาก็ต้องหัวเราะเมื่อเห็นชื่อหนังสือของวิกและเมื่อเขาย้อนกลับไปถามวิกถึง Cookbook ซึ่งเป็นชื่อหนังสือด้วยความคับข้องใจวิกจึงอธิบายว่ามันเป็นเรื่องราวข้อโต้แย้งทางการเมืองและวัฒนธรรมในบ้านเมืองของเขาที่อาจจะไม่มีใครกล้าตีพิมพ์คลิฟแลนด์ถึงกับตะลึงเย็นวันนั้นเมื่อคลิฟแลนด์กลับเข้าบ้านก็เจอสตอรี่นั่งเศร้าอยู่กับสมุดบันทึกของเขาเธออ่านเรื่องราวในคืนที่ภรรยากับลูกของเขาถูกโจรฆ่าตายในขณะที่เขาไม่อยู่บ้านเขาจึงทิ้งอาชีพที่เคยเป็นหมอและปรารถนาจะช่วยเหลือทุกคนที่นี่คลิฟแลนด์ถึงกับนิ่งอึ้งก่อนจะพาวิกเข้ามาพบสตอรี่หนุ่มสาวทั้งคู่สบตากันแล้วนิ่งไปชั่วขณะวิกว่าเขารู้สึกแปลกๆก่อนจะกลับออกไปคลิฟแลนด์มั่นใจว่าวิกคือผู้ส่งสารเขาเก็บสมุดบันทึกแล้วว่าไม่มีใครรู้ว่าครอบครัวของเขาเคยอยู่ที่นี่มาก่อนจากนั้นคลิฟแลนด์ก็ไปที่ห้องคุณนายบับชิกเพื่อซ่อมห้องน้ำแต่สามีของเธอเรียกช่างมาซ่อมแล้วคืนนั้นคลิฟแลนด์ถามสตอรี่เรื่องสครันต์หญิงสาวว่าตามกฎเธอจะปลอดภัยถ้ากลับในคืนนี้และห้ามเขามองดูเวลาที่เธอไปเขาจึงปล่อยเธอไว้ที่สระว่ายน้ำและไปเก็บขยะในอพาร์ตเมนต์แต่แล้วสตอรี่ก็วิ่งเข้ามาในตึกและร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล ทันใดนั้นสครันต์ก็พังประตูเข้ามาอย่างดุร้าย คลิฟแลนด์รีบพาเธอหนีไปพักที่ห้องของแอนนาและวิก จากนั้นเขาก็ไปหายังซูนที่ห้อง แต่เธอไม่อยู่ คุณนายชอยที่มักจะโมโหฉุนเฉียว ส่งโทรศัพท์ให้เขาพูดกับยังซูน เด็กสาวคุยกับแม่ และถ่ายทอดให้เขาฟังว่าพิษของสครันต์สามารถฆ่านาฟได้ แต่มีโคลนที่เรียกว่าคิจากที่ที่เธออยู่ใช้รักษาแผลได้และมีเพียงสครันสีแดงที่กล้าแหกกฎ ขณะที่สครันส่วนใหญ่จะเกรงกลัวทาทูติกทั้งสามที่เป็นผู้รักษากฎ มันมีลักษณะคล้ายลิง อาศัยบนต้นไม้ และไม่มีใครเคยพบเห็น เมื่อได้คำตอบ คลิฟแลนด์ก็รีบไปที่สระว่ายน้ำ และดำลงไปยังก้นสระ ผ่านออกไปยังโพรงถ้ำใต้น้ำ ที่นั่นเต็มไปด้วยสิ่งของกระจุกกระจิกที่ผู้คนลืมไว้ หรือทำตกลงไปในสระว่ายน้ำ และได้ถูกสตอรี่นำมาเก็บสะสม แล้วในที่สุดเขาก็เจอคิคืนนั้นยังซูนแวะบอกกับคลิฟแลนด์ว่าให้ทำตัวเป็นเด็กน้อย เพื่อแม่ของเธอจะได้เล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง ก่อนจะบอกเรื่องนาฟที่ถูกเลือกให้เป็นมาดาม เพื่อสืบทอดการเป็นราชินี ผู้ส่งสารจะสร้างความเปลี่ยนแปลง แต่มาดามนาฟจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ เธอจะเป็นราชินีของทุกคน และสครันต์ก็จะตามฆ่ามาดามนาฟเพื่อขัดขวางเธอจากนั้นคลิฟแลนด์ก็รีบนำคิไปให้กับสตอรี่ ขณะที่สครันต์ยังคงเฝ้าติดตามอยู่ด้านนอก สตอรี่จะไม่ปลอดภัยจนกว่าทาทูติกจะปรากฏตัวและลงโทษสครันต์ที่ทำผิดกฎ ต่อมาคลิฟแลนด์ตัดสินใจเล่าเรื่องสตอรี่ให้กับแอนนาและวิกได้รู้ พวกเขาจึงเข้าไปคุยกับสตอรี่ วิกว่าเป็นเพราะเธอความคิดของเขาจึงกระจ่างแจ้งและปราศจากความกลัวอีกต่อไปสตอรี่ทำนายว่าจะมีเด็กชายคนหนึ่งเรียนรู้และเติบโตขึ้นจากหนังสือของวิก เขาจะเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่และถ่ายทอดแนวคิดของวิก จากนั้นเขาจะกลายเป็นผู้นำประเทศที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หนังสือของวิกก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง วันต่อมาคลิฟแลนด์ไปที่ห้องของยังซูน พร้อมกับทำตัวเป็นเด็กไร้เดียงสาเพื่อฟังนิทานจากคุณนายชอยหลังจากนั้นเขาก็ไปที่ห้องของแอนนา บาดแผลของสตอรี่ดีขึ้นมากแล้ว คลิฟแลนด์ซักถามเรื่องราวของนาฟจากสตอรี่ผ่านแอนนา ที่ให้สตอรี่ตอบเป็นสัญลักษณ์แทนการพูดเพื่อไม่ให้ผิดกฎของเธอ สตอรี่ว่าคลิฟแลนด์คือผู้พิทักษ์ แต่เธอไม่รู้ว่าใครคือผู้ถอดรหัสและผู้มีพลัง เมื่อคลิฟแลนด์ถามถึงผู้รักษา คำตอบของสตอรี่ทำให้เขานึกไปถึงคุณนายเบล และพญาอินทรีจะกลับมารับสตอรี่อีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นคลิฟแลนด์ต้องรีบหาคนพวกนี้ที่อยู่ภายในตึกให้เจอ เขาจึงไปขอคำปรึกษาจากฟาเบอร์ นักวิจารณ์หนังได้อธิบายเป็นเหตุเป็นผล จนทำให้คลิฟแลนด์เข้าใจว่าผู้ถอดรหัสก็คือดิวรี่ที่ชอบไขปริศนาอักษรไขว้ ผู้มีพลังก็คือกวนชายหนุ่มที่อยู่ข้างห้องของฟาเบอร์ คลิฟแลนด์รีบพาทุกคนรวมทั้งคุณนายเบลไปหาสตอรี่ เขาส่งตารางอักษรไขว้ให้กับดิวรี่ที่ลังเลก่อนจะถอดรหัสออกมาว่าพวกเขาจะต้องสร้างอุบายลวงสัตว์ร้าย โดยรวมตัวกันในงานปาร์ตี้ที่มีการแสดงดนตรี ขณะที่พญาอินทรีมารับสตอรี่ในคืนพรุ่งนี้ โดยมีคลิฟแลนด์คอยพิทักษ์เธอ ค่ำคืนนั้น สตอรี่ที่อยู่ในห้องพักก็บอกวิธีการต่อสู้กับสครันต์ให้กับคลิฟแลนด์ที่อยู่กลางสนามหญ้าผ่านทางวิทยุสื่อสาร เธอให้เขาใช้กระจกเพื่อส่องดูเงาสะท้อนสีแดงจากดวงตาของสครันต์เมื่อผู้พิทักษ์จ้องมองไปที่ดวงตาของสครันต์เขาจะมีอำนาจสะกดมัน และเมื่อคลิฟแลนด์ร่ายคำโบราณท้าทายสครันต์มันก็ปรากฏตัวขึ้นทันทีและย่างเท้าเข้าหาคลิฟแลนด์จนเขาร้องลั่น สตอรี่ตกใจแทบช็อกที่วิธีของเธอไม่ได้ผล โชคดีที่ฟาเบอร์เดินออกมาขัดจังหวะ สครันต์จึงหายตัวไป สตอรี่และคลิฟแลนด์รู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ผู้พิทักษ์ พวกเขาได้แต่เฝ้ารอทาทูติกวันรุ่งขึ้น คลิฟแลนด์เชิญทุกคนในอพาร์ตเมนต์ไปร่วมงานปาร์ตี้ รวมทั้งมิสเตอร์ลีดส์ชายผู้เงียบขรึม แต่กลับรู้เรื่องราวในอดีตของคลิฟแลนด์และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตึกนี้ และในเวลาเดียวกันนั้น วิกก็นำต้นฉบับงานเขียนที่เสร็จสมบูรณ์ไปคุยกับสตอรี่ เขาคิดว่าหนังสือของเขาอาจสร้างผลกระทบ และตัวเขาอาจจะต้องตายเพราะมัน สตอรี่ยอมรับว่าใช่ เพราะเขาคือตัวเชื่อม หรือผู้ส่งสารนั่นเอง และแล้วปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำก็เริ่มขึ้น มีผู้คนมากมายมาร่วมงานกันอย่างคลึกครื้น ขณะที่สตอรี่บอกคลิฟแลนด์ว่าจักรวาลจะส่งสัญญาณว่าเรามาถูกทางแล้ว เธอยังคงหวาดกลัวสครันต์และทาทูติกก็ยังไม่ปรากฏ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเธอจึงได้เป็นมาดามนาฟ ทั้งที่เธอไม่ใช่ผู้กล้าหาญ และเธอก็ไม่ต้องการจะเป็นราชินี คลิฟแลนด์เชื่อว่าเธอจะต้องเป็นผู้นำที่กล้าหาญต่อไป แล้วสตอรี่ก็รู้สึกได้ว่าพญาอินทรีกำลังมา ขณะนั้นแอนนาก็มองผ่านกระจกสำรวจไปรอบๆสนามหญ้า คลิฟแลนด์พาสตอรี่ไปที่ริมสระว่ายน้ำ และว่าพวกเขาจะปกป้องเธอเอง จากนั้นเขาก็พยายามส่งสัญญาณให้ทีมทำตามแผนที่เตรียมไว้ แต่ก็เกิดการผิดพลาด มีคนชนกระจกของแอนนาจนหลุดมือ ทุกอย่างเริ่มจะวุ่นวาย สครันต์ฉวยโอกาสจู่โจมและลากตัวสตอรี่ออกไป คลิฟแลนด์รีบตามไปช่วยสตอรี่ที่นอนหมดสติและเต็มไปด้วยบาดแผล เขาพาเธอไปพักที่ห้องริมสระน้ำ คุณนายเบลโอบกอดสตอรี่ แต่เหมือนเธอจะไม่มีพลังในการรักษาใดๆ ดิวรี่จึงว่าพวกเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ถอดรหัสหรือผู้มีพลัง เพราะทุกอย่างดูผิดพลาดไปหมด คลิฟแลนด์ยอมรับว่าเป็นเพราะเขาเชื่อคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนผู้รู้ ขณะเดียวกันนั้น ฟาเบอร์ที่มีอาการมึนเมาก็เดินลงไปยังห้องใต้สระน้ำที่สครันต์ได้แอบเข้าไปข้างในก่อนแล้ว เขาเผชิญหน้าและขับไล่มันด้วยความผยองตามบทหนังที่เคยดูมา และเชื่อว่าตนเองจะต้องรอดตาย แต่แล้วในที่สุดสครันต์ก็พุ่งโจมตีเขาอย่างรวดเร็ว ภาพตัดกลับไปที่ห้องริมสระน้ำ ทุกคนพยายามมองหาผู้ถอดรหัส ก่อนดิวรี่จะนึกออก และพาโจอี้มาช่วยไขปริศนาจากกล่องซีเรียลของโปรด เมื่อได้รับคำตอบคลีฟแลนด์ก็รีบออกตามหาเป้าหมายกลุ่มใหม่ทันที ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง เขาไปหาครอบครัวชาวสเปน สามีของคุณนายบับชิก และมิสเตอร์ลีดส์ ขณะที่พายุฝนเริ่มโปรยปลายตามที่สตอรี่ได้ทำนายไว้ ผู้คนรีบกลับเข้าไปในตึก แล้ววงดนตรีก็เริ่มบรรเลง ในไม่ช้า คลีฟแลนด์ วิก แอนนา และทุกคนก็พร้อม กลุ่มผู้มีพลังแตะไปที่คุณนายเบลที่กำลังกอดสตอรี่อยู่ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาเริ่มลังเลและถกเถียงกัน โจอี้ว่าเขาอ่านรหัสผิด ที่จริงแล้วผู้รักษาเป็นผู้ชาย คุณนายเบลจึงว่าคลีฟแลนด์เป็นคนที่พาผีเสื้อเข้ามา และผีเสื้อก็คือสัญลักษณ์ของผู้รักษา มิสเตอร์รีสพูดเสียงดุๆขึ้นมา คลีฟแลนด์จึงยอมรับสตอรี่มากอดไว้ ยังไม่ค่อยมั่นใจนัก เขาสัมผัสไปที่บาดแผลของเธอ กลุ่มสาวๆผู้มีพลังทั้งเจ็ดแตะไปที่ตัวเขา คลีฟแลนด์ร้องไห้ และพูดถึงอดีตที่เขาเสียใจมาตลอด แต่สตอรี่ทำให้เขากลับมามีความหวัง และแล้วบาดแผลของสตอรี่ก็ค่อยๆจางหายไป เธอฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ที่ริมสระว่ายน้ำ สตอรี่ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือเธอ ขณะนั้นเอง สครันต์ก็ออกมาจากห้องใต้สระน้ำ มันพุ่งเข้าหาคลีฟแลนด์ แล้วจู่ๆก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเจอสายตาของเรจจี้ผู้พิทักษ์ตัวจริง แต่เมื่อเรจจี้เผลอละสายตาไป สครันต์ก็ได้โอกาสพุ่งโจมตีทันที ทันใดนั้นเอง ชาทูติกทั้งสามก็ได้กระโดดลงจากต้นไม้ และจัดการสครันต์จนมันล่าถอยไปเมื่อทุกอย่างสงบลง สตอรี่กอดร่ำลาคลีฟแลนด์ เขาขอบคุณที่เธอช่วยชีวิตเขา และแล้วพญาอินทรีก็โฉบมารับสตอรี่ไปอย่างรวดเร็ว จบไปแล้วค่ะกับภาพยนตร์เรื่อง Lady in the Water